สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการว่าคำคล้องจองนะคะเอากอไก่เอาไว้ที่แก้ม ปอปลาเอาไว้ที่ปากตอเต่าเอาไว้ที่ตา ส่วนมอม้าเอาไว้ที่จมูกลอลิงเอาไว้ที่ไหล่ขอไข่เอาไว้ที่แขนรอรักของเราขาดแคลนเอาฟอแฟนไว้ในดวงใจเอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ อีกครั้งหนึ่งนะคะกอไก่เอาไว้ที่แก้ม ปอปลาเอาไว้ที่ปากตอเต่าเอาไว้ที่ตาส่วนมอม้าเอาไว้ที่จมูกลอลิงเอาไว้ที่ไหล่ขอไข่เอาไว้ที่แขนรอรักของเราขาดแกนเอาฟอแฟนไว้ในดวงใจเอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ ค่ะบ้างคะเด็กๆคำคล้องจองของคุณครูเมื่อกี้นะคะคุณครูพิสุต้องการให้เด็กๆได้ฝึกในการใช้กล้ามเนื้อมือของเราเพื่อที่จะชี้ให้ถูกต้องกับอวัยวะของเรานะคะอย่างเช่นเหมือนเพลงเมื่อกี้เลยนะคะต่อไปนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆมาออกกำลังกายในท่าที่เบาหรือว่าเรียกว่าท่าการทรงตัวก็ได้นะลูกนะอ่าพร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วใช่ไหมคะอ่าเริ่มกันเลยค่ะทุกคนให้เอามือมาวางไว้ระดับเอวนะคะแล้วก็นะคะอย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าครบแล้วนะคะส่วนท่าที่สองคุณครูพิสูจน์จะให้เด็กๆได้ ฝึกการยกเท้าขึ้นมา แบบนี้เลยนะคะเหมือนนกเลยนะคะ อ่ายกเขาเรียกว่า ยกขาเดียวนะคะแล้วก็นับไปด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าต่อไปค่ะเดี๋ยวสลับขากันบ้างนะคะยกเหมือนกันเลยเมื่อกี้อ่ายกเลยค่ะกางแขน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าครบแล้วนะคะทั้งสองขานะคะฝึกการทรงตัวฝึกการทรงตัวนี้จะอยู่ในการทดสอบด้านร่างกายด้วยให้เด็กได้ฝึกในการทรงตัวยกขาเดียวสลับข้างกันนะคะอ่าต่อไปท่าที่สามท่าที่สามนี้คุณครูให้เด็กวิ่งอยู่กับที่นับหนึ่งถึงสิบนะคะอ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าครบแล้วนะคะ ทั้งหมดสามท่าที่คุณครูพิสุให้เด็กๆไปว่าให้เด็กๆไปทำให้เด็กๆกลับไปทำที่บ้านนะคะ ตามคุณครูตามคลิปที่คุณครูพิสุได้ทำให้นะคะ ส่วนวันนี้ขอพอการออกกำลังกายเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ